โอกาสเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องสร้างให้กับพี่น้องประชาชนให้ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมมาร่วมฟังโอกาสนโยบายวิสัยทัศน์และเบื้องหลังการทำงานจากทำเนียบรัฐบาลส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนกับรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกคนค่ะวันนี้เป็นเทปพิเศษนะคะแต่อาจจะงงกันนิดนึงว่าทำไมกลับมาเร็วอย่างนี้นะคะปกติต้องมาเดือนละครั้งนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะเนื่องในโอกาสที่ดิฉันได้มีโอกาสไปเยือนทางการนะคะที่ประเทศจีนเป็นปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนครบห้าสิบปีค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีเทปพิเศษไม่ได้นะคะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าทริปที่ไปเมืองจีนทั้งหมดมานี้เป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามชมกันได้ในเทปนี้นะคะ เยือนทางการคืออะไร Official Visit นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าจะได้เห็นตัวดิฉันเนี่ยเดินตรวจแถวทหารนะคะของแต่ละประเทศจะมีการเดินพรมแดงคู่กับผู้นำประเทศนั้นๆนะคะอย่างเช่นเคยได้ไปมาก็มีของลาวใช่ไหมคะของมาเลเซียแล้วก็นี่ก็คือของประเทศจีนนะคะดิฉันถือว่านะคะประเทศจีนครั้งนี้นะคะก็ให้เกียรติกับประเทศไทยอย่างมากนะคะเพราะว่าดิฉันได้พบกับผู้นำในสามระดับเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสีจิ้นผิงเองนะคะประธานสภาของจีนค่ะแล้วก็มีท่านนายกหลี่เฉียงนะคะก็ได้พบถึงทั้งสามระดับเลยเราก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะที่ว่าการที่จะได้เจอสามระดับในการประชุมการเยือนหนึ่งครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นทุกๆครั้งไปก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศเราค่ะพอเข้าไปเนี่ยเราก็ได้คุยถึงความสัมพันธ์ก่อนเลยว่าจะมีการให้ยืมแพนด้ายักษ์มานะคะซึ่งก็สองตัวนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ทางประเทศไทยก็เตรียมสถานที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะเพื่อรับแพนด้ายักษ์นะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องนึงนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เบาๆสบายๆเวลาที่ เอ่ยถึงเรื่องนี้ทุกคนก็จะหน้าตามีความสุขแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องที่ประเทศจีนก็รู้สึกตื่นเต้นกับเราด้วยนะคะแล้วก็คือในเรื่องของการครบรอบห้าสิบปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนห้าสิบปีก็มีการทำซุ้มคือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเนื่องในเจ็ดสิบสองพรรษานะคะของในหลวงนะคะก็เขาก็ถามว่าเป็นยังไงสวยงามตั้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดิฉันก็เชิญชวนเรียบร้อยนะคะว่าให้มาดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าก็สวยงามมากนะคะโดยเฉพาะยิ่งช่วงเมษาก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะก็เผื่อพี่น้องคนจีนอยากจะมาเที่ยวกันนะคะแล้วก็ย้ำเตือนเรื่องความปลอดภัยค่ะว่าเอ่อเราเน้นย้ำในเรื่องนี้มากแล้วตัวดิฉันเองให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะแล้วก็บอกว่าทั้งตำรวจของเราตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยทำงานหนักเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันก็ไปย้ำเตือนในเรื่องนี้แล้วก็มีในเรื่องของพระเขี้ยวแก้วนะคะที่ทางจีนเนี่ยให้มาประดิษฐานที่ประเทศไทยซึ่งอันนี้เนี่ยชาวจีนเขาก็ถามดิฉันได้ไปเจอกับพวกสื่อนะคะสื่อก็ถามว่าเป็นยังไง คนไทยได้เข้าไปสักการะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าคนจีนถือว่าเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็ได้เล่าไปว่ามีตั้งแต่แรกเนี่ยก็โอ้โหคนไทยก็ทยอยเข้าไปสักการะบูชานะคะพอมีการแลกเปลี่ยนกันตรงนี้เนี่ยมันเกิดความสบายใจเกิดความชื่นชมในในสิ่งที่แต่ละประเทศทำนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเรา plan ยังไงให้อีกห้าสิบปีต่อไปจากเนี้ยประเทศทั้งสองประเทศเกิดความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้ไปอีกห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยค่ะนี่ก็คือธีมที่สองประเทศคุยกัน ตอนแรกนี่ที่ไปถึงเนี่ยค่ะก็ทุกท่านน่าจะได้เห็นภาพแล้วว่าที่นั่งกันสองสองฝั่งนะคะเป็นไทยกับจีนแล้วก็เป็นโต๊ะจริงจังมากก็ไปคุยก็ประโยคแรกเลยนะคะท่านประธานาธิบดีก็ชื่นชมนะคะที่ประเทศไทยได้มีการจัดการเรื่อง call center อย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราควรจะเซตทีมทำงานขึ้นมานะสองทีมจะได้มาช่วยกันในเรื่องนี้จริงๆจีนอยากจะช่วยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะซึ่งเราก็เลยคิดว่าขอแค่เป็นทีมทำงานนี่แหละเพื่อจะได้ขยับเขยื้อนได้เร็วแล้วก็สั่งการได้เร็วด้วยนะคะอันนี้ก็ทางรัฐมนตรีต่างประเทศก็กำกับดูแลในเรื่องของการพูดคุยของทั้งสองทีมอยู่นะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะว่าเอ่อเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเรื่องของการที่มีการโกงการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะสามารถพูดคุยแล้วก็หาข้อสรุปได้ในวงสองวงนี้ที่คุยกันก็นับว่าเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์มากๆค่ะแล้วก็มีในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะที่จะสามารถแชร์กันได้ว่าอย่างเช่นมวยไทยร้านอาหารไทยสามารถจะไปจอยอะไรกับจีนได้บ้างนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีทีมทำงาน working team มาติดต่อกันนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องสินค้าเกษตรของไทยต่างๆเราก็ได้รับข้อ concern มาต่างๆว่าเวลาเราส่งสินค้าออกไปที่ประเทศจีนเนี่ยนะคะบางทีก็จะมีปัญหาว่าเอ้ยต้องมีการเช็ค คิว ซี การทำให้ล่าช้าผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงมากขึ้นแต่อันนี้เนี่ยค่ะเราก็คุยกันเลยว่าให้จีนกับไทยมากำหนดมาตรฐานเดียวกันเลยว่ามีข้อ concern เรื่องอะไรบ้างข้อที่เป็นเงื่อนไขอะไรบ้างมาคุยกันเลยเพื่อ standard จะได้เท่ากันเหมือนกันไม่งั้นเราก็จะเกิดปัญหาว่าอ้าวไทยให้ผ่านแล้วจีนยังไม่ให้ผ่านเออจีนให้ผ่านไทยไม่ผ่านอะไรพวกนี้ค่ะก็จะหมดไปเพราะว่าเรามาตกลงร่วมกันก็จะเป็นทางกระทรวงเกษตรที่จะรับเรื่องนี้ไปแล้วก็พูดคุยกันต่อนะคะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยดำเนินการอยู่แล้วล่ะแล้วเราก็ไปคุยเรื่องนี้เพื่อจะให้มัน solid มากขึ้นว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นและการให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องเสียเรื่องของต้นทุนให้น้อยที่สุดนะคะเพื่อเราก็จะได้เกิดกำไรมากขึ้นเกิดความสะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการเปิดช่องทางของสินค้าเกษตรไทยท่านสีจิ้นผิงก็ได้พูดขึ้นมานะคะว่าท่านชอบทุเรียนหมอนทองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่าน mention ขึ้นมาแล้วก็พูดว่าชอบมะม่วงด้วยนะคะพอได้ยินท่านพูดอย่างนั้นเราเป็นคนไทยก็ดีใจ นอกจากนั้นนะคะก็ยังคุยเรื่องของ รถไฟ นะคะระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองที่กำลังอยู่ใน under construction ตอนนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะถ้าเกิดขึ้นเนี่ยทั้งจีนทั้งลาวทั้งไทยทั้งสามประเทศเนี่ยค่ะก็จะสามารถส่งสินค้าหาหากันได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วอันนี้ก็เราก็จะสามารถส่งหมอนทองไปให้ท่านสีจิ้นผิงได้ด้วยนะคะก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดิฉันอยากจะทำนะคะแล้วก็อย่างอย่างพอส่งได้หมดอย่างเงี้ยค่ะก็จะแน่นอนละลดต้นทุนไปเพิ่มโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี เพิ่มโอกาสให้เกษตรกรได้ส่งสินค้าไปอีกหน่อยคนจะมี ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นช่องทางที่สามารถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นประหยัดต้นทุนมากยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญเพราะเรื่องนี้เนี่ยจีนก็ให้ความสำคัญมากๆว่าอยากให้เรารีบทำนะคะจะได้จะได้ทำเรื่องนี้ให้ให้เกิดขึ้นเร็วๆแล้วก็ดิฉันก็ได้สั่งการครม.เรียบร้อยว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องขอให้เร่งรัดเรื่องนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของ Land Bridge อีก ที่ทางจีนให้ความสนใจมากเช่นกันเขาก็อยากให้เกิดเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยแน่นอนมันมี Land Bridge มันมีการเชื่อมกัน เขาพูดด้วยซ้ำว่าขอข้อมูลเพิ่มโอ้อันนี้รู้สึกดีใจนะคะว่า ทางจีนขอข้อมูลเพิ่มในเรื่องนี้ว่าเรา study ไปถึงไหนเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะเขารู้สึกว่า Land Bridge เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อต่อประเทศเขาด้วยแน่นอนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจะส่งสินค้าไปไปมาหากันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะให้ทางทีมเนี่ยเอา study ที่ทำเนี่ยส่งไปให้ก็อาจจะชวนเขามาลงทุนหรืออะไรเดี๋ยวดู next step ต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เขา mention เรื่องนี้ก่อนแล้วก็ขอข้อมูลเราเพิ่มค่ะการมี Land Bridge นะคะเวลาการส่งของส่งออก ไปประเทศอื่นเนี่ยลดเวลาที่จะส่งเนี่ยลงได้สี่วันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราส่งของที่ expire เร็วๆหมดอายุเร็วๆมันประหยัดไปสี่วันน่ะซึ่งจริงมันก็ยังไม่ expire ยังไม่หมดอายุด้วยซ้ำแต่ส่งถึงแล้วเราก็เพิ่มโอกาสในการส่ง product ต่างๆเหล่านี้ไปให้ต่างชาติได้ดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็เป็นการประหยัดต้นทุนให้กับ ผู้ประกอบการไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแน่นอนว่าพอมันถึงเร็วขึ้นก็ใช้น้ำมันน้อยลงการประหยัดน้ำมันก็เกิดขึ้นต้นทุนถูกลงผู้บริโภคซื้อของก็ซื้อในราคาที่ถูกลงอันนี้ก็จะได้ทั้งระบบได้ทั้งวงจรนี้นะคะแล้วเวลาเราส่งของไปถึงเนี่ยพอประหยัดน้ำมันประหยัดอะไรอีกเนี่ยเราก็กำลังทำเรื่อง Green Energy อยู่ Green Energy นะคะซึ่งอีกหน่อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เป็นเอ่อ Semiconductor อุตสาหกรรมในอนาคตต่างๆเนี่ย มันจะต้องใช้พลังงานเยอะการประหยัดพลังงานเหล่านี้การทำสร้างเรื่อง Green Energy ตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆมาประกอบกันก็จะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่มากไปกว่านั้นนะคะเราก็อยากจะเป็นหับของโลจิสติกด้วยเพราะเราอยู่ตรงกลางทุกคนก็จะมาผ่านที่เราการผ่านปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฉยคือพอผ่านมาเนี่ยเกิดการจ้างงานมากขึ้นเขาใช้เส้นทางเราเขาก็มาซื้ออาหารของเราอุดหนุนผู้ประกอบการเราแล้วก็ไปต่อทั้งสองทางผ่านมาที่เราหมด ทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานเกิดขึ้นแน่นอนสินค้าเราเพิ่ม traffic ของคนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นโอกาสในการซื้อขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอันนี้แหละค่ะก็จะเห็นผลอย่างเป็นระบบแล้วก็ครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เราก็ได้พูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมอนาคตนะคะ อี วี Semiconductor ก็เป็นสิ่งที่เขาก็ทำด้วยนะคะเขาอยากให้เราทำเพิ่มแล้วก็ที่ได้คุยกับจีนเนี่ยอันนี้ในระดับของรัฐบาลนะคะแต่ข้างนอกเนี่ยเราได้คุยกับไฮเซนแล้วก็ของที่คนไทยออกเสียงว่าเสี่ยวมี่นะคะก็คือเสี่ยวมี่เขาก็ทำรถขึ้นมาซึ่งตอนนี้รถเขาอะผลิตแค่ในประเทศจีนเท่านั้นหน้าตาสวยเลยค่ะเป็นรถที่เป็นรถ อี วี นะคะ ผลิตออกมาเนี่ยแสนคัน หมด อย่างรวดเร็วนะคะแล้วตอนนี้เขาก็กำลังหา ในเรื่องของโรงงานการผลิตเพิ่มตอนนี้ฉันก็ทันทีเลยก็ชวนว่าเอ้ยเนี่ยเรามาสร้างโรงงานผลิตในประเทศไทยไหมเพื่อจะขายในเมืองไทยต่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ของเขาเองอ่ะยังผลิตให้กับความต้องการของคนในประเทศจีนอ่ะไม่พอเลยนะคะพอฟังแล้วก็รู้สึกตาวาวนะคะว่าแบบมาเถอะนะคะเราจะได้เกิดการลงทุนเกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเราก็ยังอยากได้นะซึ่งเราก็ชวนเขาว่าถ้าเขาจะ ลงทุนนอกจีนเนี่ยก็ขอให้มาเป็นที่ประเทศไทยเพื่อจะได้สร้างโรงงานเหล่านี้ขึ้นที่ประเทศไทยนะคะเราก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่คุยกับอาเซียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีบทบาทในเวทีของอาเซียนเนี่ยจะทำให้เราสามารถ convince หรือว่าให้ข้อมูลประเทศในอาเซียนได้ว่าสินค้าชิ้นนั้นชิ้นนี้ดีอย่างไรประเทศไทยใช้แล้วเป็นยังไงพอเราสามารถมีพลังตรงนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่าธุรกิจเอกชนต่างๆของประเทศจีนหรือประเทศใดก็ตามเขาก็จะมองเราว่าอ๋อโอเคประเทศไทยเนี่ยนอกจากตัวของประเทศเองมี potential แล้วเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านอีกนะซึ่งอันนี้ค่ะก็จะทำให้เป็น plus ของแพ็กเกจประเทศไทยค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะเรื่องการค้าการลงทุนต่างๆเราก็ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะสิบสี่ฉบับด้วยกันที่ประเทศจีนเลยค่ะก็ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นคนเซ็นกับฝ่ายจีนแล้วก็แลกกันแล้วก็ shake hand นะคะก็ถือว่าเป็นพิธีเล็กๆนะคะการเซ็นจบไปเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ทางสื่อจีนเองเขาก็ลงรายละเอียดว่าเราไปเซ็นอะไรกันบ้างนะคะทางทางของไทยก็เหมือนกันถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่นอกจากเยือนแล้วก็ยังมีการเซ็นตกลงร่วมกัน อีกหลายๆเรื่องที่เป็นประโยชน์ของทั้งสองประเทศบางคนก็จะถามว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยเซ็นแล้วได้อะไรบ้างนะคะจริงๆจริงได้เยอะมากนะคะข้อมูลออนไลน์ต่างๆนะคะที่เราจะสามารถแชร์กันได้ระหว่างไทยกับจีนไม่ว่าจะเป็นพวกในเรื่องของสแกมเมอร์อะไรต่างๆแล้วก็แชร์ข้อมูลกันได้หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์สามารถพัฒนาอะไรในประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเรื่องการเกษตรเครื่องมือที่จะช่วยเรื่องการลด pollution ต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่สามารถแชร์กันได้แล้วก็สามารถเอาพัฒนาต่อยอดกันได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เซ็นไปและในเรื่องของการเกษตรเองเนี่ยก็มีการเซ็นกันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วว่ามีการพัฒนา คิว ซี อย่างนั้นนี้ทำให้ประหยัดต้นทุนอย่างไรพวกสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยก็ได้เซ็นแล้วก็ตกลงร่วมกันว่าจะเกิดประโยชน์ขึ้นกับทั้งสองประเทศค่ะค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรามีความสัมพันธ์อันดีในในประเทศอาเซียนอยู่แล้วนะคะท่านประธานสีเองก็อยากให้เราเปิดในเรื่องของ เอ่อ เอฟ ที เอ ของอาเซียนกับไชน่านะคะอันนี้ก็จะเป็นการเปิดประตูการค้าเสรีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเพิ่มโอกาสให้กับประเทศในอาเซียนด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็กำลังดำเนินการต่อเนื่องอยู่ค่ะ นอกจากที่จะพูดกับระดับของของผู้นำแล้วเนี่ยดิฉันก็มีโอกาสได้เจอพวกอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศจีนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นป๊อปมาร์ทนะคะเสี่ยวหงชูเหมยถูเตียนผิงเขาก็จะมา merge กับเราด้วยแหละค่ะว่าเขาจะสามารถเอาร้านอาหารต่างๆของเราไปแนะนำบนแพลตฟอร์มเขาได้เอาสถานที่เที่ยวของเราไปแนะนำบนแพลตฟอร์มเขาได้แล้วก็มีการได้บอกเขาไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยทั้งทางตำรวจเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ช่วยกันว่าเออเราแนะนำแอปพวกนี้นะถ้าเกิดเหตุการณ์ใดๆนะคะที่ไม่ปลอดภัยหรือต้องการที่จะ alert ให้เจ้าหน้าที่รู้เนี่ยก็จะสามารถลิงก์กับกับแอปพลิเคชันของคนไทยได้อย่างไรเบอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการให้ข้อมูลเขาไปแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยว่าเอาข้อมูลเหล่านั้นมารวมกันในแพลตฟอร์มของเขาแล้วก็ให้เราติดต่อได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะที่จะช่วยเราในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนค่ะ ต่อไปนะคะเรามาถึงฮาร์บินกันแล้วนะคะจริงๆที่ฮาร์บินเนี่ยสนุกสนานมากหนาวมากนะคะไปถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเช่นเคยนะคะก็ได้มีโอกาสที่ดีมากนะคะรัฐมนตรีท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ว่าของการกีฬานะคะก็ได้พาไปเจอกับนักกีฬาไทยจริงๆดีใจมากเพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะจริงๆไม่ไม่ต้องตำแหน่งอะไรนะพอเราเป็นคนไทยแล้วสังเกตว่าเราเจอคนไทยที่เมืองนอกเรารู้สึกดีใจความเป็นพวกพ้องเกิดขึ้นนะคะท่านรองนายกก็ไปท่านรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปหมดไปนั่งเชียร์ฮอกกี้นะคะสนุกสนานมากคนไทยของเรานะคะเล่นสุดพลังมากเขาทุ่มเทมากนะคะแล้วก็ทุกคนก็ตะโกนนะท่านโฆษกรัฐบาลนะคะพี่ยุก็ตะโกนแบบไทยแลนด์ดังมากแล้วก็คิดใจทำไมเราไม่เอาคนเชียร์พกมาสักหนึ่งแบบว่ากองสักหนึ่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ยนะต้องคราวหน้าจะไม่พลาดนะคะก็สนุกสนานนะคะแล้วก็ได้ให้กำลังใจทั้งฮอกกี้ชายแล้วก็ฮอกกี้หญิงน้องเขามารออยู่ข้างหน้าพอดีก็ได้คุยกันทักทายนะคะแล้วว่ากำลังจะแข่งกับฮ่องกงจะแข่งกับเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็ ฝึกฝนกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นโค้ชเป็นอะไรก็มารอต้อนรับที่โรงแรมนะคะก็มีโอกาสได้เจอก็เลยพูดให้กำลังใจไปหลังจากนั้นเนี่ยตอนช่วงก่อนที่จะเข้าพิธีเปิดเนี่ยก็ไปเดินชม งานนิทรรศการน้ำแข็งกันสวยมากนะคะใครที่ดูรายการที่อยู่ Google ด่วนนะคะสวยมากแล้วก็จะได้ไปกันนะคะอันนี้พูดถึงว่ามีโอกาสได้ไปครั้งนี้เนี่ยคือมันหนาวมากเพราะมันเป็นที่เปิดเหมือนสวนสาธารณะใหญ่ๆอะค่ะแต่ว่าเขาก็สร้างเป็นน้ำแข็งใส่ไฟใส่อะไรเข้าไปแบบมีมีของประเทศไทยของบรูไนของเมียนมาของแต่ละประเทศทำเป็นน้ำแข็งของตัวเองนะคะสวยมากๆในทีมงานก็มีโอกาสสั้นๆได้พักผ่อน เดินซะหน่อยแล้วก็เข้าพิธีตอนเย็นซึ่งพี่ตอนเย็นก็ อย่างที่บอกนะคะต้อนรับทีละประเทศทีละประเทศเข้ามาก็รู้สึกประทับใจมากว่าวิธีที่เขา present แต่ละประเทศมันสวยงามแล้วก็ให้เกียรติทุกประเทศจะมากี่คนก็ตามบางคนก็นักกีฬาส่งมาน้อยอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็ส่งเยอะซึ่งซึ่งสวยงามเป็นเสียงแรงเชียร์อะไรที่ที่ดู เป็นบรรยากาศดีๆนะคะก็มีกล้องส่องทางไกลให้ด้วยนะคะเพราะว่านั่งอยู่ข้างบนเผื่อไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนเล็กๆในการให้กำลังใจนักกีฬาของเราที่ฝึกฝน มาตลอดแล้วก็น่าจะต้องเหนื่อยมากๆนะคะก็ให้กำลังใจอีกรอบผ่านทางนี้ด้วยแล้วนะคะที่สำคัญนะคะรอบนี้ในวันที่ฉันดิฉันอัดรายการวันนี้นะคะก็เพิ่งได้ทราบมาว่าคนไทยได้รับเหรียญทองแดงเป็นครั้งแรกนะคะในสาขาของสกีฟรีสไตล์นะคะอันนี้ก็เมื่อกี้มีการโทรยินดีไปแล้วนะคะก็ดีใจเห็นบอกว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสนะคะก็พูดไทยได้นิดหน่อยพูดภาษาอังกฤษด้วยก็ยินดีกับเขาไปว่าโอ้โหแบบเป็นความภาคภูมิใจคิดว่าเดี๋ยวในอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะก็ทุกคนอย่างประเทศไทยของเราไม่มีหิมะเนาะอาจจะกีฬาแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีคนไทยชนะเนี่ยดิฉันคิดว่าทุกคนคงอยากดูแล้วล่ะว่าว่ากีฬานี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็เป็นเรื่องดีๆ ช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วงของการเล่าจากภาพนี่คืออะไรงงกันหมดเลยจริงๆทีมงานชอบถามนะคะว่าให้ยกถ่ายรูปเวลาเดินถ่ายรูปไม่ไม่ได้ถ่ายตลอดเวลานะอย่าเพิ่งดราม่านะเดี๋ยวก่อนคือสมมติว่ามีโอกาสแล้วเราหยิบขึ้นมาถ่ายในช่วงที่แบบเราเดินเล่นหรืออะไรหยิบขึ้นมาถ่ายเงี้ยถ่ายอะไรบ้างนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะก็ อันนี้แหละรูปจากมือถือเราเองนะคะรูปแรกนะคะก็จะเป็นรูป ห้องพักที่ไปอยู่ที่เตี้ยวอยู่ไถนะคะชื่อเตี้ยวอยู่ไถเป็นที่เป็นเรือนรับรองของรัฐบาลเป็นบ้านรับรองของรัฐบาลนะคะรัฐบาลจีนซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในความภูมิใจนะคะที่รู้สึกว่าโอ๊ยได้ไปอยู่ในบ้านรับรองหลังนี้เพราะว่าการมาอยู่บ้านหลังนี้อย่างที่บอกไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันก็จะมีโรงแรมชื่อเดียวกันนี่แหละแต่เป็นโรงแรมนั้นก็จะเป็น Public แต่นี้เป็นบ้านรับรองนะคะซึ่งให้กับรัฐบาลไทยแบบนี้ก็ถือว่าเราเป็นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแนบแน่นมาตลอดเป็นพี่น้องกันเป็นอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งน่าภูมิใจค่ะ แล้วก็รูปเซลฟี่นะคะกับท่านนายกหลี่เฉียงนะคะก็เป็นดินเนอร์ของวันที่หกนะคะที่หลังจาก Official Visit ที่เป็นเดินตรวจแถวทหารแล้วนะคะก็ได้มีโอกาสมานั่งทานข้าวกับท่านนะคะก็ ท่านท่านใจดีน่ารักมากๆนะคะก็นั่งคุยกันเรื่องเรื่องลูกนะคะมีลูกท่านบอกท่านมีหลานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะกี่คนกี่คนตามใจหลานหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปนี้เนี่ยเกิดจาก ตอนที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะก็ เดินไปข้างหลังแล้วทีนี้ดิฉันเนี่ยก็เรียกรัฐมนตรีเรียกรองนายกมาให้ถ่ายรูปคู่กับท่านแล้วตอนนั้นเนี่ยช่างกล้องยังไม่อยู่ตรงนั้นเพราะเหมือนกับทานกันเองนะคะก็เป็นธงข้างหลังดิฉันก็รีบถ่ายรูปให้ทุกทุกท่านนะคะก็บอกบอกท่านหลี่เฉียงว่าเออขออนุญาตนะขออนุญาตนะอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวจะถ่ายให้อย่างเงี้ยท่านก็เออแบบหัวเราะว่าเอ้ยเราจะถ่ายเองเลยเหรอเขาก็หัวเราะแล้วก็ shake hand กับรัฐมนตรีรองนายกของเรานะคะแล้วดิฉันก็ถ่าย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 เสร็จปุ๊บเลยก็เฮ้ยไม่มีใครถ่ายให้เลยทุกคนก็เดินกระจายตัวหมดแล้วใช่ไหมว่าเออท่านหลี่เฉียงแบบขออนุญาตเซลฟี่เขาก็เดินยื่นหน้ามาเลยนะคะดิฉันก็เลยเซลฟี่ไปหนึ่งกลุ่มอย่างรวดเร็วกดไปสองทีนะคะก็รีบรีบรีบทำเพราะว่าเกรงใจท่านเช่นกันนะคะแต่ว่าท่านก็น่ารักมากก็เลยได้รูปประทับใจนี้มาค่ะ รูปแบบไม่เป็นทางการ <laughs> รูปต่อไปนะคะเป็นรูปพวงกุญแจน้องเสือน้อยนะคะที่ ถ่ายไว้ในมืออย่างเงี้ยคือทุกทุกท่านที่นั่งอะค่ะไอ้เจ้าตัวเสือเนี่ยเขาก็จะวางสมมติอย่างอย่างฉันดิฉันเป็นผู้หญิงก็จะวางเสือผู้หญิงไว้ให้เสือผู้หญิง <laughs> แล้วก็ผู้ชายก็วางเสือผู้ชายนะคะก็วางตามผู้หญิงผู้ชายว่าไปแล้วเจ้าเสือสองตัวนี้นะคะก็เขาก็แนะนำเป็นภาษาจีนมาว่าตัวหนึ่งตัวผู้ชายชื่อปิงปิงนะฉันออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะคะแล้วตัวผู้หญิงชื่อนินี่แล้วสองตัวนี้ก็ยังเป็นมาสคอตของเอ่อกีฬาอันนี้ทั้งหมดก็ไปที่ไหนยังเป็นเดี๋ยวเราไปดูฮอกกี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเจ้าสองตัวเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่น่ารักมากนะคะแล้วก็คุยคุยกันท่านภรรยาของท่านสีก็ถามดิฉันว่าเออ you มีลูกกี่คนหรออะไรเงี้ย you อายุเท่าไหร่มีลูกกี่คนเนี่ยก็บอกว่ามีลูกสองคนผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงแล้วรัฐมนตรีข้างๆมั่นคงก็หันมาว่าอ้าวมีลูกสองคนเหรองั้นต้องเอาตัวนี้ไปสองตัวเขาจะได้ไม่แย่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยหยิบตัวของเขามาให้ดิฉันอีกตัวหนึ่งก็เป็นผู้ชายกับผู้หญิงดิฉันก็เลยถ่ายความประทับใจนี้ไว้ว่าเออน่ารักดีที่เขาแค่ได้ยินเรา conversation ว่าเรามีลูกสองคนอะไรเงี้ยเหมือนจะรู้จริงนะคะว่าจริงๆถ้าเอาไปอันเดียวจะหยุ่มกันได้นะคะอ่ามาถึงรูปบอดี้การ์ดของเรานะคะก็คนนี้เห็นทุกคนพูดถึงเยอะวันแรกที่เขาไปเขาเท่มากนะเขาใส่ชุดเครื่องแบบแต่วันต่อๆไปเขาก็ใส่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตกับสูทอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปถึงก็ เดี๋ยวนี้ค่ะ ประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มให้คนที่เป็นบอดี้การ์ดติดตัวดิฉันเป็นผู้หญิงตอนไปเดินทางแรกๆยังเป็นผู้ชายอยู่นะคะก็คงคงจะรู้สึกว่าน่าจะสะดวกกว่าที่จะตามนายกผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้ที่ไปดาวอสก็เป็นเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะทริปนี้เป็นน้องคนนี้ไปนะคะก็นั่งไปกับคนรถดิฉันก็คุยกับเขาในรถว่าเอ้ยโทษนะแบบอีกกี่นาทีถึงหรออะไรเงี้ยจะเงี้ยเขาก็หันมาแบบเขาก็ถามถามคนคนรถอะไรเงี้ยแล้วก็หันมาตอบว่าอีกประมาณสี่สิบนาทีเดินทางอะไรเงี้ยหลังจากนั้นทุกครั้งที่ขึ้นรถเขาจะหันมาพูดว่า Prime Minister twelve minutes <laughs> แล้วก็ Prime Minister eighteen minutes คือเขาเขาแบบคือเขาไม่ใช่อีกสิบนาทียี่สิบนาทีเขาสิบสองนาทีสิบแปดอะไรเงี้ยค่ะเขาเป๊ะมากฉันโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอะไรเงี้ยเสร็จแล้วดิฉันก็นั่งดูข่าวใน ไอ จี อยู่แล้วก็เฮ้ย you สะกิดคุยกับเขาด้วย you you เป็นข่าวแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยิ้มว่าเออใช่ใช่เขาก็เห็นเหมือนกันในข่าวจีนของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็ เวลาไปพบกับภาคเอกชนเนี่ยนะคะก็จะมีของขวัญทางของไทยเนี่ยติดไปด้วยนะคะส่วนใหญ่ดิฉันก็เลือกให้เป็นพวกผ้าเป็นพวกเอ่ออะไรที่ค่อนข้างน้ำหนักไม่หนักเกินไปนะคะแล้วก็เขาเผื่อบางคนมาจากหลายประเทศเลยค่ะแต่ครั้งนี้พอทราบว่าเป็นคนจีนไปแล้วก็เลยได้ให้ผ้าผ้าครามนะคะลายขอไปให้กับคนบริษัทจีนที่มาที่มาเจอนะคะก็เขาก็ชอบมากเพราะว่าก็ทราบว่าเป็นผู้ชายก็เลยเลือกสีที่ค่อนข้างน้ำเงินเข้มๆหน่อยเผื่อเขาจะไป ได้ตัดชุดได้ตัดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเป็นผ้าของประเทศไทยนะเป็นลายพระราชทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาไปเขาก็ดูตื่นเต้นนะคะแล้วก็ ประทับใจเป็นสิ่งที่ติดไม้ติดมือเอาซอฟต์พาวเวอร์ของเราหิ้วไปด้วยนะคะไปให้เขาเห็นของจริงก็ถือว่าเป็นโอกาสด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะ การเยือนจีนครั้งนี้ คนไทยได้อะไรบ้าง ประเทศเราได้อะไรบ้าง เอาแบบง่ายๆ ภาษาที่ไม่ต้องแปลเยอะนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ ความมั่นคง call center เอ่อเรื่องสแกมต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมากมายอาชญากรรมข้ามชาติ ได้ความร่วมมือจากจีนอย่างเต็มที่นะคะเซ็ตกลุ่มทำงานเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้จะต้องลดลงแล้วก็เห็นผลอย่างรวดเร็วแน่นอน เรื่องที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการค้านะคะ แน่นอนเราพูดถึงเรื่อง Land Bridge นะคะ ในเรื่องของเอ่อการ คิว ซี สินค้าที่จะส่งออก เพราะฉะนั้นก็เพิ่มการที่ส่งออกได้เร็วขึ้นรวดเร็วขึ้น ไม่เสียต้นทุนที่มาก ไม่เสียเวลาที่มากเกินไป แล้วก็โอกาสในอนาคตก็คือเรื่อง Land Bridge นี่นะคะ เมื่อเกิดขึ้นปุ๊บ ประหยัดพลังงาน ประหยัดเส้นทาง เพิ่ม traffic คนเข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยเพิ่มการที่เราจะสามารถมีการจ้างงานเกิดขึ้นมากมาย เพิ่ม traffic การซื้อของสินค้าเกษตรที่ล้นตลาดก็จะไม่ล้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้อย่างแน่นอน สาม people to people คนจีนกับคนไทยค่ะ พระเขี้ยวแก้วหมีแพนด้า ความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้แหละค่ะ คือความสัมพันธ์ของไทยจีนที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ห้าสิบ ปี และก็จะทำอย่างไรให้ดีต่อไปอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คุยกันแล้ว แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ให้ยาวนานต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันในด้านของความมั่นคง ด้านของสินค้าการค้าขาย หรือด้านของคน people to people เอง ก็จะ carry on สิ่งเหล่านี้ต่อไปให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศต่อไปอีกนานแสนนานค่ะ ก็ดำเนินการมาถึงท้ายรายการแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอีกเทปหนึ่งตอนช่วงประมาณต้นเดือนหน้านะคะ จริงๆแล้วก็ยังจะออกเดือนละครั้งอยู่ แต่ว่าอันนี้มีเหตุการณ์พิเศษนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังตอนที่มันยังสดๆร้อนๆนะคะ จะได้ไม่ไม่ลืมด้วย แล้วก็พี่น้องประชาชนไม่ได้พลาดอะไรไปนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังในเวอร์ชั่นของตัวดิฉันเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ